สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ มาดูบรรยากาศเย็นๆนะครับ การเลี้ยงไก่เนาะอ่าบรรยากาศการเลี้ยงไก่นะครับ นี่ อัปเดตทุกท่านได้ดูนะครับ การเลี้ยงไก่ นะครับ ก็ช่วงนี้มันก็พยายามนะครับ เลี้ยงไก่ให้มัน ขุนมันแข็งแรงก่อนเนาะนะครับขุนมันแข็งแรงก่อน ค่อยกินไปนี่ นะครับ <coughs> นี่ก็ แยกออกมานะครับ แยกออกมานะครับ ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ นี่บรรยากาศแบบนี้นะครับ กินข้าวกินหยังกินน้ำนี่ก็ ข้าวอาหารก็มีข้าวโพดครับหัวอาหารเนาะนี่นะครับฟังพุ่นก็รออยู่อีกสักครู่นะครับ อีกสักแป๊บหนึ่ง นี่บรรยากาศเย็นๆนะครับยามเย็น อีกสักหน่อยเนี่ยโอ้ไก่นะครับ ไก่ก็น่าจะมีเป็นเป็นร้อยเนาะครับแต่ช่วงนี้ก็นี่ไปก่อนนะครับ <coughs> นี่ก็รอไปก่อนนะครับไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเลยนะครับ ยังยังไม่ได้คัดเดี๋ยวเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็ มันฝนตกมันบรรยากาศมันแบบ บ่ฮื้อเนาะ เขาก็ต้อง รอก่อนนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เขาเข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ นี่ เย็นๆมานะครับก็นี่นะครับ เลิกงานเนาะพวกผมก็เข้าเล้าไก่เลยนี่นะครับ บรรยากาศไก่เล็ก ไก่ก็กิน มันเป็นภาพที่ ดูแล้วม่วนอกม่วนใจนะครับ เนาะ นี่ขนาดวันนี้เก้าขึ้นด้วยนะครับ <laughs> ก็ยังเดินได้อยู่ นะครับ ยังเดินได้อยู่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับบรรยากาศเย็นๆเลี้ยงไก่เอาน้ำเอาข้าวให้ไก่กินนะครับ นะครับ ไก่ ไก่หนุ่มๆวัยรุ่นนะครับ แข็งแรงนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับผมจะจบคลิปสั้นๆนี้ไปก่อนนะครับ อัปเดตให้ท่านได้ดูนะครับ นี่นะครับบรรยากาศแบบบ้านๆนะนะครับ ครับผมคลิปนี้ครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มอยากจบคลิปนี้กันในก่อนสวัสดีครับผม